นนี่นะ การมีแอปแอปหนึ่งเนี่ยมันไม่ได้ง่ายนะคะการจะทำแอปพลิเคชันให้รองรับ Apple กับ Android เนี่ยนะคะคุณต้องใช้โปรแกรมเมอร์ที่เก่งระดับประเทศเลยนะ ที่เก่งระดับประเทศในการที่จะทำแอปแอปหนึ่งขึ้นมาเพื่อให้สามารถดาวน์โหลดใน App Store Play Store ได้นี่คือความสำคัญของคำว่าแอปพลิเคชันดังนั้นเวลาคุณไปเจอนะคะที่อื่นนะคะที่เขาพูดถึงมันเป็นเว็บแอปนะมันเป็นแพลตฟอร์มนะมันเป็นนั่นนู่นนี่นะเดี๋ยวต่อไปมันจะเป็นแอปนะแต่ตอนนี้มันจะเป็นเว็บแอปที่สามารถนั่นนู่นนี่เคยได้ยินไหม เข้าใจปะ เนจะบอกว่าการที่เราจะสามารถพูดคำว่าแอปพลิเคชันได้นั้น มันจะต้องสามารถ search ใน App Store หรือ Play Store ได้ไม่พอเมื่อ search ได้แล้วต้องดาวน์โหลดได้ถ้าเกิดว่าสามารถ search ใน App Store Play Store ได้แล้วเจออันนั้นนะคะเรียกว่าแอปพลิเคชันแต่ถ้าคุณไปได้ยิน ยี่ห้ออื่นสมมุตินะคะ ยี่ห้ออื่นเจ้าอื่นคุณลองเอาไป search ใน App Store Play Store ถ้ามันเจอแสดงว่าใช่ถ้ามันไม่เจอแสดงว่ามันไม่ใช่แอปพลิเคชันจะบอกว่าเป็นเว็บแอปหรือจะบอกว่าเป็นแพลตฟอร์มอะไรก็ตามอะค่ะคือมันไม่เหมือนวิชาภาษาไทยค่ะที่มันจะสามารถจะสมาสสนธิได้เข้าใจปะมันสมาสสนธิไม่ได้ค่ะทุกคนค่ะนะคะแอปก็คือแอปเว็บก็คือเว็บไม่สามารถพูดว่าเป็นเว็บแอป เคลียร์ และการที่แอปพลิเคชันใดแอปพลิเคชันหนึ่งสามารถเข้าไปอยู่ใน App Store Play Store ได้ Apple กับ Android เขาก็จะมีทีมการตรวจสอบความเขาเรียกความถูกต้องความแบบไม่ผิดกฎหมายนะคะตรวจสอบว่าเนี่ยแอปเนี้ยที่จะเอามาขึ้นใน App Store Play Store ของฉันเนี่ยมันหลอกลวงหรือเปล่ามันถูกกฎหมายไหมถูกไหมคะดังนั้นถ้าเกิดว่าพวกเรากำลังสงสัยว่าหรือมีใครสงสัยว่าเอ้ยแอปเราเนี่ยมันถูกกฎหมายหรือเปล่างั้นเนี่ยถามคุณกลับค่ะ ถ้าวันนี้ทุกคนทั้ง300ท่านในวันนี้เป็นเจ้าของ Apple แล้วกัน เจ้าของ Apple นะชื่อเสียงระดับอะไรคะระดับโลกถูกไหมคะ คุณจะยอมให้มีแอปพลิเคชันที่หลอกลวง เข้ามาอยู่ใน Apple เหรอคะ ยอมไหมเป็นคุณคุณยอมไหมโอ้สร้างชื่อเสียงมาไม่รู้กี่สิบปี จะยอมให้แอปหลอกลวงเนี่ยเข้ามาอยู่ใน Apple กับ Android ไหมคะ ยอมไหม ไม่ยอมแน่นอน ถูกปะ แต่วันนี้แอปพลิเคชัน shopgenix สามารถดาวน์โหลดใน App Store Play Store ได้แล้วค่ะ ไม่พอในวันแรกที่มีการเปิดแอปนะคะ เปิดแอปใน Android กับ Apple เราอยู่อันดับที่ 3,000 นะ ranking ของเราอยู่ที่ 3,000 ในหมวดหมู่ของแอปช้อปปิ้ง นะคะ การจัดอันดับ ranking คืออะไร การจัดอันดับคืออันดับ 3,000 หมายความว่า มัน feeling มันเหมือนกับว่าวันนี้ค่ะ คุณเคยได้ยินข่าวไหมว่า เนี่ยนักเรียนที่ สอบคะแนน GAT PAT อ่ะติด1ใน 10 ของประเทศไทย ได้แก่คนที่1นายจุดๆโรงเรียนจุดๆคะแนน GAT PAT เต็ม สมมตินะเต็มพันได้ 999 คะแนน อะไรอย่างเงี้ยอันดับ1ของประเทศ อันดับ2ของประเทศ อันดับ100ของประเทศ อันดับพันของประเทศ นึกออกไหมคะ ดังนั้นเนี่ยในแอปช้อปปิ้งของเราก็จะมีการจัดอันดับเช่นเดียวกัน ซึ่งในวันแรกเราอยู่อันดับที่ 3,000 ค่ะ แต่พอเราเปิดแอปนะคะ ให้พวกเราได้ใช้บริการให้สมาชิกได้ใช้บริการนะคะ ประมาณเดือนไม่เกิน 2 เดือนค่ะ เราติดอันดับนะคะ1ใน 10 ของ Play Store เรียบร้อยแล้ว ติดอันดับ 1 ใน น่าจะเป็น top 30 ใน Apple น่าจะ 26 หรือ 24 เนี่ยแหละจำไม่ได้ เนี่ยค่ะ นี่คือนะคะ ศักยภาพของเรา